สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบทเรียนออนไลน์ วิชาศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยคุณครูกัณฐมณีสภาพพรค่ะ โดยวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สร้างสรรค์งานศิลป์ เรื่อง แสง เงา กับการวาดภาพ แสงและเงา เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งในงานศิลปะ เพราะช่วยให้ภาพวาดดูสวยงาม และมีมิติ ภาพวาดที่มีแสงเงา เป็นภาพที่เกิดจากการนำเอาแสงและเงา มาใช้ประกอบกับภาพร่างลายเส้น โดยวางตำแหน่งของแสงและเงาให้สมดุลกัน ซึ่งจะช่วยให้เกิดภาพที่เหมือนจริงขึ้นได้ แสง แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ 1. แสงจากธรรมชาติ เช่น แสงอาทิตย์ แสงจากดวงจันทร์ แสงจากหิ่งห้อย เป็นต้น 2. แสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่น แสงจากหลอดไฟ แสงจากไฟฉาย แสงจากเทียนไข เป็นต้น เงา แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ 1. เงาในวัตถุ หรือเงาในตัวเอง คือเงาที่เกิดขึ้นภายในวัตถุ 2. เงาตกกระทบ หรือเงาตกทอด คือเงาที่เกิดขึ้นบนพื้นฝาผนัง หรือพาดบนวัตถุอื่นที่รองรับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. ดินสอร่างภาพ ความเข้มขนาด HB 2. ดินสอแรงเงา แล้วแต่เด็กๆถนัดเลยนะคะ บางคนก็อาจจะใช้ 2B 4B 5B หรือ 6B แต่ส่วนใหญ่นิยมใช้ 2B ค่ะ เนื่องจากหาได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ 3. กระดาษวาดเขียนค่ะสำหรับขั้นตอนการวาดภาพแสงและเงานะคะ ขั้นตอนที่1นะคะให้นักเรียนสังเกตแสงและเงาที่นักเรียนกำลังจะวาดนะคะ โดยดูลักษณะของเงาที่ตกกระทบนะคะ แล้วก็ร่างภาพเบาๆด้วยดินสอ HB ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนแรเงาตามภาพต้นแบบนะคะ โดยใช้ดินสอที่มีความเข้มตั้งแต่ 2B ขึ้นไปค่ะ สำหรับขั้นตอนการวาดภาพแสงและเงานะคะ เดี๋ยวเรามาวาดพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปวงกลม โดยกำหนดทิศทางแสงที่จะเข้ามาตกกระทบ เพราะฉะนั้นเงาเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแสงนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนใช้ดินสอค่อยๆแรงเงานะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเข้มทีละนิดนะจนได้ ความเข้มที่เหมาะสม หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนแรงเงาในส่วนที่เป็นเงาตกกระทบนะคะ ค่อยๆเพิ่มความเข้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเงาที่ได้นะคะจะมีความกลมกลืนกัน สีสม่ำเสมอกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆมาดูนะคะว่าในส่วนของวัตถุเนี้ยสมดุลกับเงาหรือไม่ ถ้ายังไม่สมดุลให้เพิ่มความเข้มเข้าไปอีกค่ะ เมื่อนักเรียนแรงเงาเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีส่วนที่เรา ระบายเกินมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้สามารถใช้ยางลบเก็บขอบได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ จบเรื่องแสงและเงาเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆลองฝึกวาดภาพ แล้วก็อย่าลืมเอาภาพมาอวดคุณครูด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ